สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามข่าว DMCnews ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกากันค่ะ สำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวงนะคะ ได้กำหนดการสอบธรรมสนามหลวงประจำปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขึ้นค่ะ สำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวงได้กำหนดให้นักเรียนนักธรรมและธรรมศึกษา เข้าสอบวัดความรู้การศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกธรรม ตามหลักสูตรของคณะสงฆ์พร้อมกันทั่วราชอาณาจักร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดังนี้นักธรรมชั้นตรีจะทำการสอบในวันพฤหัสบดีที่ หก ตุลาคม ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกา ซึ่งจะสอบวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม ส่วนวันศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สอบวิชาธรรม และวันเสาร์ที่ แปด ตุลาคม สอบวิชาพุทธ วันอาทิตย์ สอบวิชาวินัย ส่วนนักธรรมชั้นโทและเอก สอบวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกา โดยจะสอบวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สอบวิชาธรรม และวันจันทร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สอบวิชาพุทธ และวันอังคารที่ สิบห้า พฤศจิกายน สอบวิชาวินัย ด้านธรรมศึกษาชั้นตรีโทและเอก จะสอบในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สอบวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม เวลา สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที สอบวิชาธรรมเวลา สิบสี่ ถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที สอบวิชาพุทธ และเวลา สิบห้านาฬิกาถึงเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที สอบวิชาวินัยค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ กับกิจกรรมของเยาวชนไทยคนรุ่นใหม่ค่ะ ซึ่งชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ร่วมกับเด็กดีวีสตาร์โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร ได้จัดพิธีตักบาตรพระในช่วงเข้าพรรษานี้ค่ะ ทีมงานวีสตาร์ภาคอีสานได้ร่วมกับเด็กดีวีสตาร์โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด ได้จัดตักบาตรพระณโรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร โดยมีพระครูปริยัติสันติธรรม เจ้าคณะอำเภอพนมไพรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์จากโครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษา หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย ของศูนย์อบรมจังหวัดร้อยเอ็ด มาเป็นเนื้อนาบุญในครั้งนี้ และนายสมศักดิ์สอนสนาม ผู้อำนวยการโรงเรียนพนมไพรวิทยาคารเป็นประธานฝ่ายฆราวาส สำหรับการตักบาตรในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในช่วงเข้าพรรษา และเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวันแม่แห่งชาติ และเพื่อให้คณะผู้บริหารคุณครูนักเรียนและประชาชนในชุมชน ได้ทำบุญกับคณะพระภิกษุสงฆ์และที่สำคัญการจัดงานในครั้งนี้ คณะผู้บริหารและคณะครูในโรงเรียน ได้เห็นความตั้งใจของเด็กดีวีสตาร์พร้อมทั้งได้ชื่นชมว่า เป็นโรงเรียนแรกที่จัดตักบาตรในจังหวัดร้อยเอ็ดสำเร็จได้ด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นการนิมนต์พระ การจัดงาน เตรียมงาน พิธีกรรม และการเก็บงานหลังจากจัดตักบาตรเสร็จแล้ว ซึ่งหลังจากจัดกิจกรรมตักบาตรแล้ว เด็กดีวีสตาร์ทุกคนต่างปลื้มปิติในบุญเป็นอย่างมาก และมีความตั้งใจที่จะจัดตักบาตรอีก โดยจะเพิ่มจำนวนคณะสงฆ์มากยิ่งขึ้น เพื่อหวังให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ทุกๆคนด้วยนะคะ ที่มีใจรักศีลธรรมแล้วก็รักธรรมะด้วยค่ะ และปิดท้ายกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย รูป ตามโครงการตักบาตรพระ หนึ่งล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทย ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ณ ถนนนิพัฒน์อุทิศ สาม อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ซึ่งได้จัดขึ้นนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ก็ขอเรียนเชิญมาร่วมงานบุญใหญ่กันได้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง ค่ะ หรือ ศูนย์ แปด หก เก้า หก ห้า เก้า สอง เจ็ด สี่ นะคะ แต่งกายด้วยชุดสีขาวเพื่อรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธด้วยนะคะ แล้วกลับมาติดตามข่าว DMCnews ได้ใหม่ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ